เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ในโอกาสต่อไปนี้ ขออนุญาตนำเสนอ ประวัติของผู้ขอรับการประเมิน นางสาวภัทรนรินทร์ โรจน์สิริตระกูล ตำแหน่งครู โรงเรียนราษฎร์อุทิศปูแล สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสอง ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านบาโด เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนธรรมอิสลามวิทยามูลนิธิ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสถาบันราชภัฏสงขลา คณะครุศาสตร์ เอกการประถมศึกษา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สาขาวิชาเอกการบริหารการศึกษา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประวัติด้านการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนราชอุทิศปูแล สำนักงานเขตพื้นที่ ยะลาเขตสอง ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนราชอุทิศ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการปัจจุบัน สิบสอง ปี ผลการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย นางสาวภัทรนรินทร์เป็นบุคคลที่มีวินัยในตนเอง รักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางราชการ ไม่เคยถูกกล่าวหา หรือดำเนินการทางวินัย มีส่วนร่วมในการสร้างวินัยแก่ผู้อื่น ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาเพื่อประโยชน์ของทางราชการอย่างแท้จริง ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ ซื่อสัตย์สุจริต มีความสามัคคี มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน ประพฤติปฏิบัติตนตั้งอยู่ในระเบียบวินัย ตลอดอายุราชการปัจจุบัน และเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา จนได้รับโล่ครูดีบนแผ่นดินพ่อ และหนึ่งแสนครูดี การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางสาวภัทรนรินทร์ โรจน์สิริตระกูล ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา ทำงานด้วยความมุ่งมั่น วิริยะอุตสาหะ และรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานจนประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างที่ดี แก่เพื่อนร่วมงาน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา และผู้มีพระคุณ ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ประพฤติตนที่ดีอย่างสม่ำเสมอ เช่น เข้าร่วมอบรมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณ หมั่นทำบุญต่อเพื่อนร่วมโลกอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกิจกรรมทางศาสนา ร่วมเสริมสร้างประเพณีทางวัฒนธรรมไทย มีส่วนร่วมในการบำรุงศาสนสถาน นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านการยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งเสพติด ออกไปใช้สิทธิ์ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง ส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นคณะกรรมการในการเลือกตั้งทุกประเภท การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นางสาวภัทรนรินทร์ โรจน์สิริตระกูล เป็นบุคคลที่มีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม รู้จักการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักในการดำรงชีวิต เช่น การปลูกผักสวนครัว เลี้ยงปลา ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง พอมีพอกิน มีเหตุมีผล ไม่ฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น และรู้จักเก็บออม ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนรู้จักการประหยัด อดออม และการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตด้วย ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นางสาวภัทรนรินทร์ โรจน์สิริตระกูล เป็นบุคคลที่มีความศรัทธาในวิชาชีพครู ให้เกียรติผู้อื่น และรักษาความสามัคคีในหมู่คณะเป็นอย่างดียิ่งตลอดมา จนเป็นที่ยอมรับแก่เพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ยึดมั่นในอุดมการณ์ของครู ประพฤติปฏิบัติตนเพื่อยกระดับในวิชาชีพของตนให้สูงขึ้น โดยการตั้งใจศึกษาหาความรู้ ติดตามความรู้ทางวิชาการและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพ และพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ เช่น เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำสื่อการเรียนรู้ เพื่อยกระดับการเรียนการสอน เข้าอบรมปฏิบัติการเชิงวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นางสาวภัทรนรินทร์ โรจน์สิริตระกูล เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ มีความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การสอนและงานอื่นที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เต็มหลักสูตร อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นพลเมืองดีตลอดมา ให้ความเสมอภาคกับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน อุทิศตนในการปฏิบัติงานทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยไม่จำกัดเวลาสถานที่ และฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ให้ความช่วยเหลือแก่เพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ลูกศิษย์เป็นผู้ที่รู้จักอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เป็นผู้มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อชุมชน และบุคคลในชุมชน การไปเยี่ยมคนป่วย การดูแลรักษาสถานที่สาธารณะและศาสนสถาน ด้านที่สอง การเป็นผู้มีความสามารถในการเรียนการสอน หนึ่ง หลักสูตร ด้านความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ ได้จัดทำหลักสูตร โดยมีการศึกษาเอกสารทางวิชาการ เอกสารหลักสูตร เอกสารเกี่ยวกับแนวทฤษฎีการศึกษา จิตวิทยาการศึกษา พระราชบัญญัติการศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวิเคราะห์หลักสูตร คำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา กำหนดหน่วยการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตร ประเมินหลักสูตร และปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ สอง แผนการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรผู้เรียน บริบทของชุมชน มีองค์ประกอบของแผนครบถ้วน มีการออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผล บันทึกผลการเรียนรู้หลังการสอน เพื่อนำมาพัฒนาการเรียนรู้ สาม สื่อนวัตกรรม ผู้รายงานมีความสามารถในการเลือกออกแบบการผลิตสื่อ จัดหาสื่อ และใช้สื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีสื่อการสอน ซึ่งมีทั้งผู้สอนจัดทำขึ้นเอง หรือซื้อมา หรือหยิบยืมจากห้องศูนย์สื่อของโรงเรียน นวัตกรรมสำคัญที่ได้ผลิตขึ้นได้แก่ หนึ่ง แบบฝึกเสริมทักษะการอ่านและการเขียนคำที่ไม่ตรงมาตราตัวสะกด ซึ่งมีทั้งหมด แปด ชุด ในการสร้างนวัตกรรมนี้ เพื่อต้องการให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สี่ ผลงานคัดสรร ด้านผู้เรียน ด้านสถานศึกษา ด้านชุมชน และด้านตนเอง ผลงานด้านผู้เรียนระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขัน วาดภาพ หัวข้อโรงเรียนของฉัน ได้รับรางวัลพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ผลงานด้านผู้เรียนระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ขับร้องสำเนียงประสานเสียงจากใจ ได้รับรางวัลชนะเลิศ งานมหกรรมผลไม้ของดีเมืองยะลา ได้รับรางวัลชนะเลิศ จัดสำรับอาหารประเภทแกงส้ม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหารน้ำพริกสด ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับอำเภอ การจัดนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลสัมพันธ์ชุมชนดีเด่น ได้รับรางวัลประเภทดี การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านชุมชน ได้รับรางวัลชมเชย การจัดกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชนดีเด่น Best Practice ด้านตนเอง ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี ได้รับรางวัลครูดีบนแผ่นดินพ่อ การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมประชุมทางวิชาการ อบรม สัมมนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการพัฒนางานในหน้าที่ พัฒนาตนเองและพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น นอกจากอบรมสัมมนาทางวิชาการแล้ว ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพื่อให้เกิดความรู้และพัฒนาทักษะเพิ่มขึ้นด้วยวิธีการต่างๆ หนึ่ง ศึกษาจากเอกสารทางวิชาการ เอกสารวิจัยในชั้นเรียน เอกสารจากการอบรมต่างๆ แบบฝึกสำเร็จรูป เอกสารแบบฝึกเสริมทักษะ สอง การศึกษาค้นคว้าจากสื่อ ศึกษาค้นคว้าเนื้อหาเกี่ยวกับกลุ่มสาระภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ศึกษาจากอินเทอร์เน็ต ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ สาม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการต่างๆ ข้าพเจ้าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ในงานมหกรรมวิชาการ และจากการอบรมสัมมนาจากหน่วยงานต่างๆ การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้พัฒนาด้านวิชาการและวิชาชีพ ซึ่งได้ทำการศึกษาอย่างละเอียด และนำความรู้นั้นมาจัดทำเอกสารทางวิชาการ ซึ่งเป็นแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านและการเขียนคำที่ไม่ตรงมาตราตัวสะกด เพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอน การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ เผยแพร่นวัตกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระภาษาไทย เพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอน ให้แก่เพื่อนครูในสังกัดเขตพื้นที่ ในโอกาสนี้ข้าพเจ้า นางสาวภัทรนรินทร์ โรจน์สิริตระกูล ขอจบการนำเสนอการปฏิบัติงานไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง
คนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป